สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับผมกลับมาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแท้ติดรถนะครับของ Mercedes-Benz นะครับตัวนี้เป็นขอบ 18 นิ้ว นะครับ ก็จะเป็นล้อขอบ 18 ลูกค้าถามเข้ามากันเยอะนะครับว่ามีล้อเบนซ์นะครับขอบ 18 นิ้วไหมนะครับมีมาแล้วนะครับตัวนี้เลยนะครับเป็นลาย 5 ก้านคู่นะครับตัวนี้เป็นล้อเบนซ์แท้นะครับ Made in German นะครับเดี๋ยวผมพาดูล้อเบนซ์แท้เขาดูกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลังล้อนะครับผมหลังล้อ นะครับนี่นะครับผมสามแฉกนะครับที่เขาเรียกดาวสามแฉกนะครับอันเนี้ย โลโก้เบนซ์ นะครับผมอันนี้คือโลโก้เบนซ์เลยนะแล้วก็ล้อเขาจะเป็น made in Czech made in เยอรมันโทษทีนะครับผมเช็คก็มีนะแต่อันนี้เป็น made in เยอรมัน นะครับ made in Germany นะครับผม made in Germany นะครับแล้วก็จะเป็นขอบ18นะครับ กว้างอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 7.5 นิ้วนะครับขอบ18 offset 44 นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้ นะครับเห็นไหมครับล้อแท้เลยนะแล้วก็ขอบ18กว้าง 7.5 made in เยอรมัน นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับใส่กับรถเบนซ์นะครับได้แทบทุกคันนะครับที่เป็นซีรีส์มาตรฐานตัว200 300ใส่ได้หมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคลาส E คลาส C ใส่ได้นะครับหรือว่าจะเอาไปใส่คลาสที่เป็นคลาส A ก็ได้นะครับผม ยังไงถ้าเกิดสนใจสอบถามมาได้ใส่ GLA ใส่อะไรพวกนี้สวยๆนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับผมหน้าร้านเราอยู่ถนนพระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตร นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมชุดนี้นะครับผมขายอยู่ไม่แพงผมเป็นคนเทิร์นเข้ามาเองกับมือเลยนะครับได้มาไม่แพงขายไม่แพงนะครับเรามีพร้อมยางด้วยนะครับแต่ตอนนี้เราลอยล้อแม็กเปล่าไว้นะครับเพราะว่าเอาไปใส่รถรุ่นนั้น ก็จะใส่ยางเป็นสเปคของรถรุ่นนั้นให้นะครับยางเรามีขายด้วย นะครับส่วนใหญ่รถเบนซ์นะครับจะชอบยาง run flat นะครับวันนี้มีคำว่า run flat เข้ามานะครับ run flat จริงๆชื่อมันเต็มก็คือ run on flat นะครับก็คือว่ามันเป็นยางที่ว่าแก้มมันน่ะนะครับจะมีความแข็งกว่าเดิมนะครับคือต่อให้ลมไม่มีเนี่ยยังสามารถใช้งานต่อไปได้อีกประมาณสัก 40 กิโลถึง 50 กิโลได้นะครับก่อนที่มันจะแบน นะครับผมเอาไว้ฉุกเฉินนะครับเวลา ลมรั่วตะปูตำมันจะไม่แบนทันทีนะครับแต่มันจะอ่อนและอะไรและลม เซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะแจ้งเตือนไปยังหน้าปัดแผงรถยนต์นะครับผู้ใช้รถจะสามารถ ขับรถไปยังปั๊มน้ำมันหรือไปยังสถานที่ที่เปลี่ยนยางก่อนยางจะแบนได้นะครับทำให้เขารู้ตัวล่วงหน้านะครับ run on flat นะครับยางเส้นหนึ่งก็แพงแต่ถ้าเราไม่อยากใช้ run flat เราใช้เป็นยางธรรมดาก็ได้นะครับผมเพราะว่ายังไงซะมันก็ save งบลงเยอะนะครับอันนี้แล้วแต่งบในกระเป๋าคุณแล้วกันนะครับผมหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับผมเหมือนเดิมนะคือผมต้องเน้นไว้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางทีมาร้านเราแล้วเลยนะครับผมตอนนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนสีเต็นท์นะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะบอกนะครับยังไงลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันอย่าลืมนะผมต้องเน้นย้ำนะครับว่าหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 มา 200 เมตรเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ